อ๋อก็ดีใจครับจริงๆก็ทำงานมานานครับก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าอะไรเล่นละครกับพี่ติ๊กเลยอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายแบบด้วยกันก็ดีใจครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับในความรู้สึกก็ พอรู้จะมาถ่ายกับพี่เคนก็ตื่นเต้นนะครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับคือ ถึงแม้ว่าเราอาจจะได้เคยเจอนู่นนี่กันบ้างนะครับแต่ว่าไม่เคยทำงานด้วยกันเลยฮะความจริงแล้วเนี่ยครับแต่ว่าคราวนี้ถือว่ามีโอกาสมาทำงานด้วยกัน ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับ
Hands up, hands high. Hands up, hands high. Get 'em up, get wild. Get drunk on the funk. Get crunk, get wild. Hands up, hands high. Get 'em up, get wild. Get drunk on the funk. Get crunk, get wild.